สวัสดีค่ะทุกคน ลิสานะคะ เชื่อว่าหลายคนคงทราบกันแล้วว่าเร็วๆนี้ลิสากำลังจะเปิดคอร์สใหม่ ซึ่งเป็นคอร์สสำหรับคนที่อยู่ในสายนวดแก้อาการโดยเฉพาะสำหรับใครที่อยากเพิ่มเติมความรู้ เพิ่มความสามารถ เพิ่มความมั่นใจในการทำงานนะคะพิสูจน์ให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าเราสามารถที่จะนวดแก้อาการนวดรักษาได้จริงๆ แล้วก็เข้าใจมันจริงๆ วันนี้นะคะลิสาขออนุญาตมาแนะนำคอร์สใหม่ที่มีชื่อว่านวดแก้อาการ สามสิบ โรคยอดฮิตที่พบบ่อย เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ สามสิบ โรค สามสิบ อาการนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูไปพร้อมๆกัน หนึ่ง เลยค่ะ ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง สอง รองช้ำปวดส้นเท้า สาม เอ็นร้อยหวายอักเสบ สี่ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ อาการนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจกลไกในการเกิดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แต่ก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าน้อยคนมากๆที่จะเข้าใจกระบวนการในการซ่อมแซมกระบวนการในการรักษา เพราะแต่ละ stage นะคะ แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีกลไกที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นแล้วค่ะ วิธีในการรักษาก็เลยแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคค่ะ โรคที่ห้าคือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท หก ไหล่ติด เจ็ด ไหล่ติดเทียมนะคะ อาการปวดไหล่ ไหล่ติดแท้และไหล่ติดเทียมนี้อาการแทบจะเหมือนกัน แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่าน้อยคนที่จะแยกโรคนี้ออกจากกันได้นะคะ อาการคล้ายกันจริงค่ะ แต่สาเหตุมาจากคนละอย่างกันนะคะ การรักษาต่างๆเนี่ยก็เลยแตกต่างกัน โอเคค่ะ โรคที่แปดคือปวดไหล่นะ ปวดหน้าไหล่จากไบเซปอักเสบ อ่า อันนี้ก็อาการคล้ายๆกับไหล่ติด แต่การรักษาแตกต่างกัน เกิดจากคนละสาเหตุกันนะคะ โรคที่เก้าคือเข่าเสื่อม สิบค่ะ ปวดเข่าด้านในตึงขาหนีบ สิบเอ็ด ปวดเข่าด้านนอกนะคะ ไอ ที band และ สิบสอง ค่ะ ปวดเข่าด้านหลัง เราจะเห็นว่าปวดเข่าเหมือนกันนะคะ แต่อาการปวดเข่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พื้นที่ต่างกัน ตำแหน่งต่างกันนะคะ มันมาจากสาเหตุการปวดที่แตกต่างกัน ดังนั้นแนวทางในการรักษาต่างๆเนี่ยก็ย่อมจะแตกต่างกัน จึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจอาการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจการรักษา มาดูกันต่อค่ะ โรคที่ สิบสาม Office Syndrome ปวดคอบ่าไหล่นะคะ อาการยอดฮิตของคนทั่วไปเลย สิบสี่ ค่ะ ท้องผูก สิบห้า กระดูกคอเสื่อม สิบหก คอตกหมอน สิบเจ็ด ยอกหลัง สิบแปด ไมเกรน สิบเก้า ปวดหัวร้าวขึ้นศีรษะ ยี่สิบ ค่ะ สะบักจมนะคะ เรียกได้ว่าอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการที่เราคัดมาแล้วว่าเจอบ่อยมากๆเลยนะคะ คนไข้ที่เข้ามาหาเราทั้งหมดครอบคลุมอยู่ในทั้ง สามสิบ อาการนี้แหละค่ะนะคะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาดูกันต่อ ปวดหลังจากกล้ามเนื้องอสะโพกนะคะ ยี่สิบสอง กล้ามเนื้อสะโพกอ่อนแรงหรือว่าสะโพกเอียงสองข้างไม่เท่ากัน ยี่สิบสาม ค่ะ สะโพกตึง ยี่สิบสี่ เอ็นข้อศอกด้านในอักเสบ ยี่สิบห้า เอ็นข้อศอกด้านนอกอักเสบ ยี่สิบหก ค่ะ พังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะคะ carpal tunnel syndrome ยี่สิบเจ็ด นิ้วล็อก ยี่สิบแปด ค่ะ ตะคริวน่อง ยี่สิบเก้า ข้อมือตก และ สามสิบ อัมพาตนะคะ นี่คือ สามสิบ โรคที่เราจะมาเรียนรู้กัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่ะว่าแต่ละโรคเนี่ยเราจะมาเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละโรคค่ะ เราจะมีการปูพื้นฐานให้กับทุกคนก่อนนะคะ ทำความเข้าใจร่างกายนะคะ สรีระของมนุษย์แบบปกติกันก่อนว่ามันควรจะเป็นยังไง เรียนรู้ posture ท่าทางปกติของมนุษย์กันก่อนนะคะ แนวทางในการดูตรวจเช็คเนี่ยเป็นยังไง มาทำความเข้าใจกันในพื้นฐานก่อน หลังจากนั้นค่ะ เมื่อปูพื้นฐานเสร็จแล้ว เราก็จะเจาะลึกไปในแต่ละโรคนะคะ โดยแต่ละโรคค่ะ เราจะเรียนอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ เราจะทำความเข้าใจโรคนี้ว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆมันคืออะไรกันแน่นะคะ เข้าใจสาเหตุของมันว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร แล้วก็อาการเป็นอย่างไร เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาพูดถึงแนวทางในการซักประวัติสอบถามอาการ ถ้าคนไข้มาด้วยอาการแบบนี้ เราควรจะซักถามเขารูปแบบไหนถามอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลมาครบถ้วนในการวินิจฉัยโรค ถ้าเราซักประวัติถูกต้องค่ะทุกคน การซักประวัติที่ถูกต้องนั้นเราจะสามารถวินิจฉัยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลย เราแทบจะไม่ต้องพึ่งการตรวจร่างกายหรือว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการเลย ถ้าเราซักประวัติถูกต้องนะคะ ใช้เพียงแค่การสอบถามเท่านั้น ทีนี้ค่ะ เรียนรู้อะไรอีกก็คือแนวทางในการตรวจร่างกายพื้นฐานว่าแต่ละโรคเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็การแยกโรคค่ะ ต้องบอกว่ามีหลายโรคที่อาการเนี่ยคล้ายคลึงกัน จนแทบจะเหมือนกันเลย แต่มันคือคนละโรคกันนะคะ คือคนละโรคเกิดขึ้นมาจากคนละสาเหตุกัน ดังนั้นเนี่ยแนวทางในการรักษาย่อมแตกต่างกัน ทีนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันว่าการแยกโรคเนี่ยมันทำได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยอาการบางทีมันอาจจะเหมือนกันจนแยกไม่ออก เราจะมีวิธีในการแยกสองโรคนี้ออกจากกันได้อย่างไร เพื่อทำให้รู้แน่ชัดว่าคนไข้คนนี้เป็นอะไรกันแน่นะคะ เพื่อจะได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่มันถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาเรียนรู้ถึงแนวทางในการนวดแก้อาการ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ในคอร์สนี้นะคะ อาการแบบนี้เป็นแบบนี้ต้องนวดตรงไหนบ้างอะไรยังไง เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาพูดถึงการให้คำแนะนำในแต่ละโรคนะคะ เมื่อคนไข้กลับบ้านไปแล้ว เราต้องให้เขาออกกำลังกายยังไง ประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ เพื่อให้อาการดีขึ้นและไม่กลับมาเป็นซ้ำและสุดท้ายค่ะทุกคนเราจะมีการบ้านกลับไปให้ทุกคนนะคะ หลังจากเราจะเราเรียนจบเป็นโรคเป็นโรคไปแล้วเนี่ย เราจะมีการบ้านให้ไปหาเคสจริงมาปฏิบัติ เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากการลงมือทำ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันต่อค่ะ คอร์สนี้เรียนยังไง เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนสามารถที่จะเข้าเรียนได้ เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะคะ เรียนผ่านกลุ่มปิดใน Facebook เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันในเดือนเมษายนนะคะ คอร์สนี้ต้องบอกว่าเนื้อหาจัดเต็มอัดแน่น ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเรียนจบกันภายในหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน แต่เราจะเรียนกันเป็นปีนะคะ เรียนกันเป็นปีในที่นี้หมายความว่าเราไม่ได้เรียนกันทุกวันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจว่าหลายคนต้องทำงานไปด้วย เราจะเรียนกันเดือนละประมาณ สองถึงสาม โรคเท่านั้น ซึ่งหมอคิดว่ามันเป็นเวลาที่มันเหมาะสม มันเนื้อหาไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ แล้วก็ไม่เร็วไปไม่ช้าไปกำลังพอดีนะคะ เรียนเสร็จแล้วทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติก็ให้คุณไปทำการบ้านมาส่งนะคะ แล้วก็เนื้อหาในคอร์สนี้เนาะสามารถกลับมาทบทวนดูย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะคะ ถ้าไม่ทันยังไงกลับมาดูย้อนหลังได้ตลอดค่ะ ไม่มีวันลบ เรียนจบแล้วก็จะมีใบประกาศให้นะคะทุกคน โดยคอร์สนี้ค่ะ เนื่องจากอย่างที่ทราบนะคะ เนื้อหาคือเยอะจริงๆ ลิสาก็เลยตั้งใจว่าในคอร์สนี้ขอทุ่มเทนะคะ ปีนี้ขอทุ่มเทกับคอร์สนี้เพียงคอร์สเดียว จะเป็นคอร์สออนไลน์คอร์สเดียวของหมอในปีนี้นะคะ ถ้าใครเคยเรียนกับลิสามาก็คงจะทราบกันว่าเนื้อหาแต่ละอย่างกว่าที่จะออกมาได้นั้นค่ะ ลิสาใช้การกลั่นกรองใช้การคิดนะคะว่าทำยังไงให้คนฟังเนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วก็อยู่ในระยะเวลาที่มันกระชับที่สุด เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ลิสาขอโฟกัสกับคอร์สนี้คอร์สเดียวในปีนี้ค่ะ โอเค มาดูกันต่อค่ะ การสมัครเรียนสมัครยังไง ต้องบอกว่าคอร์สนี้ลิสาขออนุญาตนะคะ คัดคนเข้าเรียนสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าในกลุ่ม วี ไอ พี ลิสารับเลยทันทีนะคะ ไม่ต้องถามอะไรมาก เพราะเชื่อว่าทุกคนในกลุ่มนั้นเข้าใจจุดประสงค์และการสื่อสารของลิสาอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงเรียนนะคะ เป็นนักเรียนหน้าใหม่ ลิสาขออนุญาตสอบถามเยอะนิดนึงค่ะ ก็เพราะว่าลิสาค่ะ อยากได้คนที่มีจุดประสงค์ในการเรียนตรงกับจุดประสงค์ที่ลิสาอยากจะให้ อยากได้คนที่ต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆ เหมือนกับเราอะค่ะ ไปซื้อของเราก็ได้เราก็อยากได้ของที่มันตรงใจเรา มันถูกใจเรา เช่นเดียวกันค่ะ ลิสาเป็นคนขายของ ลิสาเป็นคนขายคอร์ส ขายความรู้ ลิสาก็อยากให้คนที่ซื้อไปค่ะ เขาได้เอาความรู้เนี่ยไปใช้จริง แล้วก็มันตรงกับความต้องการของเขาจริงๆนะคะ ถ้าใครสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะทราบว่าลิสาค่อนข้างจะถามเยอะอยู่นะคะว่าคุณต้องการมันจริงๆไหม อยากพัฒนาตัวเองจริงไหม มันตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่านะคะ ก็เพราะว่าลิสาอยากได้คนที่ตรงกับที่ลิสาต้องการนะคะ เพราะเราเชื่อว่าเราจะต้องดูแลกันไปในระยะยาวค่ะ อยากได้คนที่รู้สึกว่าทัศนคติตรงกัน แล้วก็มีจุดมุ่งหมายร่วมกันค่ะ ใครสนใจสมัครนะคะ ก็ขอชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และชื่อเล่น หลังจากที่ชำระค่าสมัครมาแล้วก็จะเชิญเข้ากลุ่มเรียนค่ะ สำหรับค่าสมัครนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเป็นราคาเปิดตัวค่ะทุกคน ปกติค่ะคอร์สนี้นะคะ สามสิบ โรค สามสิบ อาการเนี่ย เราจะคิดตกโรคละ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน เนี่ยถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะคะ สามสิบ โรคเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่น บาท นี่คือราคาเต็ม แต่ในช่วงนี้ค่ะลิสาลดให้สุดๆไปเลยค่ะเป็นราคาเปิดตัวเหลือเพียงโรคละ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะรวมแล้วคอร์สนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะต้องบอกว่าราคานี้เป็นราคาในช่วงเปิดตัวเท่านั้นและเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะลิสาจะค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าใครเคยสมัครคอร์สลิสาก็จะเข้าใจว่าใครสมัครก่อนได้ราคาที่ถูกกว่าและหลังจากนั้นค่ะก็ราคาก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน และพิเศษสุดๆค่ะสำหรับใครที่สมัครหนึ่งร้อยคนแรกลิสามีปู่ชีวกนะคะส่งให้ถึงบ้านฟรีๆกันเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นปู่ชีวกแบบเดียวกันที่หมอลิสาบูชานะคะก็คือเป็นองค์ยืนความสูง สิบเอ็ด นิ้วความกว้าง สาม นิ้วนะคะต้องบอกว่าตอนนี้มีหลายคนสมัครกันเข้ามา อตอนนี้องค์ปู่ชีวกก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะใครสนใจก็รีบสมัครกันเข้ามานะคะมาเรียนมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะทุกคนราคาเปิดตัวตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และพิเศษเนาะใครเป็นสมาชิก วี ไอ พี ทักเข้ามาค่ะเดี๋ยวลิสามีราคาพิเศษให้อีกค่ะ โอเคค่ะทุกคน ใครสนใจนะคะพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์แล้วเรามาเจอกันในกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะ